สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป ส่องไลน์อัพ11ตัวจริงของเลสเตอร์เปิดบ้านพบกับสเปอร์ แมตช์นี้สู้เพื่อชัยชนะ ศึกของ Premier League อังกฤษนะครับเดินทางมาถึงเกมสุดท้ายของฤดูกาล 2020-21 นัดที่ 37 เลสเตอร์ซิตี้เป็นเจ้าบ้านเปิดรังคิงพาวเวอร์สเตเดียม ต้อนรับการเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฟอร์มหลังสุดของเลสเตอร์นะครับสามารถเอาชนะเชลซีคว้าแชมป์เอฟเอคัพที่เวมบลีย์1-0 แล้วก็นัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ 2-1 แถมคู่แข่งในลีกอย่างลิเวอร์พูลนะครับ ก็บุกไปคว้าชัยเหนือเบิร์นลี่ 3-0 ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับแซงเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปรั้งอันดับที่ 4 มี 66 คะแนน เท่ากับเลสเตอร์ผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า จึงทำให้เลสเตอร์นั้นหล่นมาอยู่อันดับที่ 5 ตามหลังของเชลซีอันดับที่ 3 อยู่ 1 คะแนน สภาพทีมยังขาด James Justin แล้วก็ฮาวิบราวน์นะครับส่วนในรายของเซนเตอร์ตัวเก่า Jonny Evans ไม่น่าจะได้ลงเล่นที่ King Power Stadium กับสเปอร์นะครับ โดยเบรนแดน โรเจอร์นะครับบอกว่าฤดูกาลของเขาสิ้นสุดลงแล้วเพราะปัญหาการบาดเจ็บที่ส้นเท้า เซนกินฮุนแดปีกยืมตัวอาจจะพลาดเกมดังกล่าวด้วยปัญหาการบาดเจ็บที่สะโพกเช่นเดียวกัน ในเกมนี้นะครับเบรนแดน โรเจอร์ยังคงจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 เรามาดูตำแหน่งผู้รักษาประตูครับยังคงเป็น Kasper Schmeichel ครับลงเฝ้าเสาส่วนแผงหลัง3คนครับในส่วนที่ มีแว่นไม่อยู่นะครับ Wesley Fofana เนี่ยรับหน้าที่ตรงกลาง ในแผงหลัง3คน ก็จะมี Çaglar Söyüncü ทางซ้ายแล้วก็ Timothy Castagne ฟูลแบ็กลงเล่นทางขวาทำให้เลสเตอร์นั้นสามารถเก็บคลีนชีทใน Premier League ได้เพียงนัดเดียวนะครับใน9เกมที่ไร้อีแวนในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือนัดที่เอาชนะเวสต์บรอมนะครับได้ไป 3-0 ส่วนตำแหน่งวิงแบ็ก2ฝั่งนะครับน่าจะใช้งานมาร์คอัมเบอร์ตันทางขวาแล้วก็ลุคโทมัสอยู่ทางซ้าย ขยับเข้ามาครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็น Wilfred Ndidi แล้วก็ยูริตุลมอง ลงปั้นเกมอีกครั้งหนึ่งในเกมนี้สำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกน่าจะส่ง Ayoze Perez คอยซัพพอร์ตเกมรุกให้กับทีม แล้วก็มีเจมส์เมดิสันนะครับคอยเปลี่ยนตัวที่ม้านั่งสำรอง ต่อมาในแดนหน้าครับซึ่งนัดนี้นะครับเลสเตอร์ต้องการประตูให้มากที่สุด ทำให้โรเจอร์นั้นไม่มีทางเลือกต้องส่ง Iheanacho ที่เพิ่งลงเป็นตัวสำรอง กดไป1ประตูเกมที่แล้วนะครับลงล่าตะข่ายร่วมกับ Jamie Vardy เริ่มตั้งแต่ต้นเกมด้วยทรัพยากรนักเตะที่คาดว่าโรเจอร์นั้นไม่มีทางเลือกมากนักนะครับยังคงใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วนะครับเป็นพลังสำคัญในเกมที่สำคัญต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองในสนาม ส่วนความพร้อมทางด้านทีมเยือนอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับภายใต้การกุมบังเหียนของรอยอันเมสันทีมอันดับที่ 7 ฟอร์มช่วงหลังนะครับยังแกว่งบุกพ่ายลีด3-1 เล่นในบ้านชนะวูฟแฮมตัน2-0 ท่าทีว่า ทำท่าว่าจะดีนะครับแต่ล่าสุดพลิกพ่ายแอสตันวิลล่าคาลังนะครับ1-2 แล้วก็ยังมีปัญหาผู้เล่นขาดความเชื่อมั่นต่ออนาคตของสโมสร โดยเฉพาะแฮร์รี่เคนนะครับที่ประกาศว่าอยากจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็เกมกับเลสเตอร์นั้นอาจจะเป็นแมตช์ สั่งลาของศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็เปลี่ยนไปได้นะครับ แต่ทีมยังมีผู้เล่นที่อันตรายอยู่มากมายครับไม่ว่าจะเป็นซนฮึงมินอเล่ อัลลี่แล้วก็แกเรตเบล ที่สมควรได้รับโอกาสลงสนามส่งท้ายก่อนถูกส่งตัวกลับไปยังต้นสังกัดเดิม สามารถติดตามในการถ่ายทอดสดนะครับของการแข่งขันคู่นี้นะครับในคืนวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับเวลา 24 ทุ่มตรงถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง 2 Premier Football HD4 และนี่คือการคาดการณ์ 11 ไลน์อัพผู้เล่นตัวจริงของเลสเตอร์เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับ เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูครับ Ben Chilwel กองหลังครับโซยุนซูโฟโฟนาและก็คาสเตเย่ วิงแบ็กอัมเบอร์ตันแล้วก็โทมัสกองกลางติลมองแล้วก็อินดิดี้ กองกลางตัวรุกเบเรสสุดท้ายกองหน้าครับวาร์ดี้บวกอิฮินาโซ สำหรับบทวิเคราะห์ในเกมนี้ครับสเปอร์แม้ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะดูเสียสมาธิในเกมแต่สำหรับเกมรุกนะครับมากันอย่างครบครันและก็ดูน่ากลัวซึ่งเลสเตอร์มีโจทย์ที่ต้องให้ยิงประตูให้แบบถล่มทลายน่าจะทำให้เกิดช่องโหว่เกมรับที่หลายนัดแสดงให้เห็นว่าไม่เหนียวแน่นเท่าที่ควร ซึ่งไรอันเมสันน่าจะเป็นคนเห็นจุดนี้ และอาจจะมีคนนะครับที่รับหน้าที่นัดสุดท้ายเช่นกันมีอะไรทิ้งทวนให้หมด และยังเชื่อใจในการส่งเสียงเชียร์แฟนบอลในสนามน่าจะทำให้นักเตะมีลูกฮึด ทำอะไรพิเศษออกมาให้ได้เห็นอย่างแน่นอนครับ ผลที่คาดการณ์ว่าเลสเตอร์น่าจะเอาชนะได้นะครับในเกมนี้ สำหรับข่าวต่อมา ยืนยันแล้วนะครับว่าอดีตแข้งความหวังของเลสเตอร์นั้นพบสโมสรใหม่ คอนเนอร์ทีอดีตเจ้าหนูเลสเตอร์ซิตี้ได้เซ็นสัญญากับทีมเซาท์ซีนะครับทางตอนเหนือของ Premier League แข้งกองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้ใช้เวลาเพียง 6 เดือนที่ผ่านมาลงเล่นให้กับแบ็กเลอร์ทาวซึ่งได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่น U18 แห่งปีของเลสเตอร์นะครับในปี 2018 ซึ่งก่อนได้รับเลือกให้อยู่ในทีม U23 ในฤดูกาลถัดมาเจ้าหนูลงเล่นไปทั้งหมด 11 นัดใน Premier League 2 นะครับยิงได้ 1 ประตู เขาเข้าร่วมกับเซาท์ซิลนะครับเข้าสู่ฤดูกาลแรกในฐานะผู้เล่นของสโมสรอาชีพเป็นครั้งแรกหลังจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับ ทีได้พูดถึงความตื่นเต้นของเขาที่รับการถ่ายโอนในช่วงต้นของตลาดการซื้อขายนักเตะผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นผู้เล่นของเซาท์ซิล เขาบอกกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับว่าการตัดสินใจอนาคตของผมเนี่ยยังพอมีเวลาเหลือเฟือจนกว่าฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับผม เพราะปีที่แล้วเนี่ยมันยากลำบากมากๆ เพราะมีความสุขมากในการจัดเรียงทุกอย่างให้ในตอนนี้ แล้วก็มีความตื่นเต้นมากสำหรับฤดูกาลหน้า ผมแทบที่รอไม่ไหวนะครับที่จะเล่นต่อหน้าแฟนๆทุกๆคน แล้วก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง สำหรับข่าวต่อมา เขาสอนพวกเราไว้ดีนะครับ จนเราไม่รู้สึกว่ามีอะไรที่ทำไม่ได้ เอ็มออนศรีวัฒนประภารองประธานกรรมการบริหารในเครือ King Power Stadium นะครับกล่าวว่า ความสามารถในการคว้าแชมป์และก็ถ้วยรางวัล FA Cup 2020-21 ในนัดตัดเชือกระหว่างสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้กับเชลซีที่สนามเวมบลีย์ในมหานครลอนดอนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา จึงเป็นรางวัลของการทำงานหนัก และการเดินตามความฝันที่บิดาคุณวิชัยศรีวัฒนประภาทิ้งไว้ให้ แม้การได้มาซึ่งแชมป์ในรอบ 137 ปีของเลสเตอร์ซิตี้จะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกับวิกฤตโควิด -19 ที่ทำให้ธุรกิจร้านค้าปลอดภาษีของ King Power Stadium ถูกสั่นคลอน แต่คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ผู้รับตำแหน่งประธานแทนบิดา ก็ไม่เคยเอ่ยปากแสดงอาการย่อท้อใดๆ ต๊อบยังดูแลธุรกิจของครอบครัวอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับเคยพูดคุยนักฟุตบอลทางออนไลน์เกือบทุกวัน ผมยกมือไหว้พ่อแล้วอธิษฐานให้คุณพ่อช่วยให้เราชนะตั้งแต่วันแรก และเมื่อต้องแข่งขันกับเชลซี ซึ่งเป็นทีมที่มีความหลังกันอยู่แล้ว ต๊อบยังคงต้องยกมือขึ้นเหนือหัวเพื่อไหว้ขอพรจากบิดาอีก เชลซีเป็นทีมฟุตบอลที่คุณวิชัยชอบมาก ถึงขนาดซื้อคอนโดใกล้สนามเชลซีเพียง 300 เมตร ที่ชอบมากที่สุดคือนักเตะชื่อจานฟรังโกโซลา ซึ่งทำให้เขานำชื่อไปตั้งให้กับม้าตัวโปรด หลังจากที่ซื้อทั้ง VIP Block แล้วก็ให้สปอนเซอร์รอบสนามแล้ววันหนึ่งรปภ.ของเชลซีนะครับที่ปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่สุภาพ ที่สุดจึงมีวลีเด็ดออกมาพูดว่าเราจะซื้อทีมฟุตบอลมาถล่มเชลซีให้ได้ และเพียงไม่กี่ปีนะครับคุณอัยวัฒน์ก็ทำตามความฝันของคุณพ่อได้สำเร็จ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ